และเรื่องนี้ก็เป็นความสูญเสีย ยี่สิบสาม ชีวิตที่เป็นเหยื่อของโรงงานพลุระเบิดเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมตอนนี้ญาติๆนะครับก็ทยอยมารับร่างสำหรับร่างหรือว่าศพที่ผ่านการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลยืนยันตัวตนศพได้แล้วเนี่ยญาติก็มารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแน่นอนครับทั้งหมดในพื้นที่ เศร้ามากเพราะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชุมชนแล้วไปพร้อมๆกัน ยี่สิบสาม ศพเนี่ยนะครับตอนนี้ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเสร็จสิ้นจบแล้วทั้ง ยี่สิบสาม ศพนะครับแล้วก็มีการเรียกประชุมที่ศูนย์อำนวยการประสานกับครอบครัวให้มารับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเดี๋ยวจะให้กระทรวงมหาดไทยรีบออกมรณบัตรให้ ถ้าหากว่ามันไม่ทันมันไม่ได้หรือมันไม่เสร็จเดี๋ยวตำรวจจะออกใบรับรองเบื้องต้นให้ก่อนเพราะมันต้องใช้หมด
อืม ค่ะ
ในการที่จะเอาไปเผาศพเอาไปทำอะไรทั้งหลายนะครับคุณผู้ชมทีนี้ เมื่อช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับญาติญาติของเหยื่อผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบสี่ครอบครัวยี่สิบสามศพทั้งหมดสิบสี่ครอบครัวนะครับก็มารวมตัวกันนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะครับแน่นอนคุณผู้ชม มันเป็นความสูญเสียกระทันหันเพราะฉะนั้นยังทำใจกันไม่ได้
เศร้า อืม
เศร้าจริงๆหลายคนแบบ มาตรงเนี้ยน้ำตามันก็ไหลไปบางทีมันไม่มีคำพูดอ่ะ
ค่ะ
มันมีแค่ความรู้สึกมันมีแค่น้ำตาบางคนบอกร้องไห้จนน้ำตาไม่มีแล้วเหมือนกันนะครับก็เราส่งกำลังใจไปให้เห็นใจเหลือเกินคุณผู้ชมพระที่มาร่วมกันทำพิธีเชิญดวงวิญญาณมีทั้งหมดสี่รูปนะครับมีการปั้น ดินน้ำมัน เห็นไหมครับเนี่ยที่ตั้งอยู่หน้ารูป
ค่ะ
คล้ายกับร่างของมนุษย์เป็นการสื่อเป็นการสื่อตามความเชื่อนะเป็นการสื่อกับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้ญาติถือธูปคนละหนึ่งดอกนะครับในการเรียกชื่อผู้ตายเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับไม่ให้มาอยู่ตรงนี้ให้กลับมีที่มีทางให้เขาอยู่ซึ่งตัวแทนของญาติบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคนที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
แสดงความรับผิดชอบด้วยเพราะมันไม่ใช่ความสูญเสียที่น้อยๆนะครับทั้งหมด ยี่สิบสาม ชีวิตครับ
ก็อยากเรียกร้องทาง กับโรงงานที่ว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยถ้าเขาพอจะช่วยเหลือได้ในในส่วนส่วนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะคะเราก็อยากให้เขาช่วยเหลือค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือเราสูญเสียคนที่เรารัก กับหัวหน้าครอบครัวที่ว่าจะต้องมีการ เลี้ยงดูครอบครัวเขา เพราะว่าลูกเขาก็ยังเรียนไม่จบ
มีใครเป็นหน่วยงานทางด้าน
อืมแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะสำหรับการเยียวยาช่วยเหลือค่ะมีความช่วยเหลือจากพมนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะเบื้องต้นเนี่ยให้ความช่วยเหลือเมื่อวานนี้มอบเงินครอบครัวละ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะคะบรรยากาศโดยรวมเนี่ยเศร้ากันหมดค่ะญาติของทั้ง
ครับ
ยี่สิบสาม ชีวิตก็ไปรับมอบเงินแล้วก็ถุงยังชีพนะคะแน่นอนว่าตอนนี้สภาพจิตใจสำคัญจริงๆทีมเยียวยาจิตใจต้องคอยประกบแต่ละครอบครัวเลยค่ะเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นกระทันหันมาก ในส่วนของกระทรวงพม.เองเนี่ยมีการช่วยเหลือเบื้องต้นครอบครัวละ สามพัน ซึ่งก็มีศักยภาพไทยอินเตอร์กฎหมายและธุรกิจจำกัด มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นครอบครัวละ หนึ่งหมื่น ด้วยนะคะ ส่วนการเยียวยาสภาพจิตใจอันนี้พม.สุพรรณบุรีเขาจะลงพื้นที่ไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
อ่ะเท่ากับว่าตอนนี้ทางกระทรวงพม.เป็นหน่วยงานหลัก
อืม
ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของเงินนะครับสภาพจิตใจเดี๋ยวร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขทีนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยผอ.นิติกรบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีนักเรียนสองคนที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานในโรงงานพลุแล้วก็เสียคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นนักเรียนหญิงชั้นม หก คนหนึ่งกับนักเรียนชายชั้นม สี่ อีกคนหนึ่งซึ่งโรงเรียนเนี่ยมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับเด็กครอบครัวละ สามหมื่น บาท จากการพูดคุยกับนักเรียนทั้งม หก และม สี่ ทั้งสองคนยังเศร้าอยู่เลยนะครับยังทำใจไม่ได้และมีความเครียดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าคือพอมันมีคนพูดพอมันมีข่าวอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
เนี่ยมันกลายเป็นว่าช่วงนี้ต้องต้องระมัดระวังและต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดคือไม่ใช่แค่เด็กผมว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่เขาก็สูญเสียคนในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะครับคุณผู้ชมครับและเด็กที่สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปคำถามคือแล้วใครจะดูแล
อืม
แล้วเรื่องของการศึกษาอันนี้ต้องขอบคุณในพื้นที่ขอบคุณโรงเรียนด้วยนะครับที่รับปากว่าจะดูแลเรื่องการศึกษาให้กับเด็กอย่างเด็กม หกเนี่ยคุณผู้ชมครับจะยกเว้นค่าเทอมให้นะครับเหล่านี้แล้วก็เห็นว่าสมาคมศิษย์เก่าเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของทุนการศึกษาเด็กม สี่ เด็กม หก นี่คือเด็กชั้นมปลายแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีเด็กที่อายุน้อยที่ต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่น้องอายุแปดขวบเรียนป สอง
โอ๊ย
นี่คือเด็กลงไปอีกนะ
ค่ะ
เด็กป สอง เด็กประถมนะครับเด็กป สอง เสียคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องยิ่งยิ่งเด็กอายุน้อยยิ่งน่าเป็นห่วง
อืมใช่ๆ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเด็กเพิ่งอยู่ป สอง แล้วเสียคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องคอยมาดูแลชีวิตดูแลเรื่องการศึกษาเหล่านี้ในพื้นที่ก็กำลังช่วยกันอยู่ทีนี้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่ดูการให้ข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือเรื่องของการศึกษานี่ไม่มีใครทิ้งดูแลเด็กๆที่เกี่ยวข้องเพราะว่าครอบครัวหลายครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็จะเหลือลูกๆอยู่ข้างหลังน้องสองสามคนนี้ที่ว่ามาขณะเดียวกันบางคนเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ อืม
ยังมีย่งมีญาติมีพ่อแม่มีใดๆที่ต้องดูแลอันเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเข้าไปช่วยอันนี้ก็คือการช่วยเหลือผลกระทบที่ตามมาแต่ทีเนี้ยพอเรื่องของสาเหตุการระเบิด
ค่ะ
อย่างโรงงานอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมาก็ต้องมาคุย แล้วก็ต้องมาดูว่าทำยังไงมันไม่ให้เกิดขึ้นอีกถอดบทเรียนกัน
อืมซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแล้วก็สำหรับเหตุการณ์นี้หลายคนตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
มันเป็นไปได้ไหมบางกระแสข่าวบอกว่าเพราะเร่งผลิตหรือเปล่าทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะทางพิสูจน์หลักฐานและ
อืม ครับ
อี โอ ดี ลงพื้นที่กันไปค่ะพร้อมกับสามีเจ้าของโรงงานลูกสาวแล้วก็ญาติด้วยพาไปสำรวจจุดต่างๆไปดูแผนผังกันหน่อยสิจุดไหนมันระเบิดและสาเหตุการระเบิดครั้งนี้มันเกิดจากอะไรนะคะก็ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยอะค่ะเราไปเจอคุณสุริยาสามีเจ้าของโรงงานพลุนะคะ
ครับ
แน่นอนแกก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกเอาจริงๆนะแกก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอะค่ะหน้าตาแกเศร้าตลอดเลยและแกบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุโรงงานไม่ได้เร่งทำพลุนะคะเพื่อไปส่งให้ใครตามที่มีกระแสข่าวว่าเนี่ยเพราะเร่งหรือเปล่ามันเลยมีการผิดพลาดขึ้นยืนยันคนในโรงงานทำพลุกันตามปกติและไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
ไม่มีการเร่งทำพลุใช่ไหม
มีมีมีทำพูดถ้าถามว่าเร่งไหม
อืม
เพราะผมจะมีงานจุดอยู่
อืม แสดงว่าไม่ได้มีการเร่งทำพลุในวันนั้นใช่ไหมคะ
เมื่อวาน ไม่มี
อืมไม่มีการเร่งส่งไปที่ไหนอะไรใดๆ
ไม่มี
โอเค
เออเพราะว่าตอนแรกมันมีข่าวออกมาเนาะ
อ่าใช้เร่งผลิต
ว่าเร่งผลิตพลุทำพลุส่งงานศพเพราะฉะนั้นพอโหมทำเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการระเบิดขึ้น
อืม ค่ะอ่ะก็แกก็ยืนยันว่าไม่มีนะทีนี้เมื่อวานนี้คุณสุริยาลูกสาวและญาติไปจุดเกิดเหตุโรงงานพลุเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นการกลับไปรอบแรกก็ว่าได้เนอะไปพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะก็ไปชี้จุดเก็บของต่างๆในพื้นที่โรงงานซึ่ง
อืม
อี โอ ดี ก็ไปตรวจสอบด้วย จุดนี้เราจะได้ภาพไกลเพราะว่าตำรวจเขาไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปนะคะเพราะว่ายังประกาศเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเจ็ดวัน
อืม เออก็คือประกาศเป็นทั้งพื้นที่ห่วงห้ามแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยมหาดไทยประกาศเป็นภัยพิบัติ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะได้เอาประกาศภัยพิบัติเนี่ยให้หน่วยงานต่างๆเอามาใช้ในการช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างรวดเร็วบางทีมันลัดขั้นตอนได้
อืม
หลังจากให้ข้อมูลกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ อี โอ ดี แล้วนะครับคุณสุริยา ก็บอกว่าเอาจริงก็ยังไม่รู้สาเหตุของโรงงานระเบิดเกิดจากอะไรเดี๋ยวให้ตำรวจเป็นฝ่ายสืบหาสาเหตุนะครับตัวของคุณสุริยาเองก็ตกใจแล้วก็เสียใจคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงนะคุณสุริยาเนี่ยก่อนหน้านี้โรงงานที่เกิดระเบิดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวพิการไปแล้วนะ
อืม
มารอบนี้ตัวคุณสุริยาสูญเสียลูกกับเมีย
ค่ะ
ไปอีกสองชีวิตนะครับนักข่าวก็เลยถามว่าคุณสุริยาอยากจะพูดอะไรกับญาติผู้เสียชีวิตคนอื่นไหมคุณสุริยาบอกว่า ผมได้คุยกับญาติทุกคนแล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไรผ่านนักข่าวอีกลองฟังหน่อยครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
อุ้มสุนัขนะครับออกมาทั้งหมดสามตัวครับท่านผู้ชมครับ
ผมพูดไปหมดแล้วกับเขาเอง
เมื่อกี้ญาติเขามาเชิญอ่า
ผมพูดกับตัวเขาเองผมไม่ต้องไม่ต้องผ่านนักข่าวผมไปพูดกับตัวเองเลย
อ๋อเหมือนคุยกับญาติแล้วใช่ไหมครับ
ผมคุยกับญาติหมดแล้ว
ด้านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะคะ บอกว่าก็ยอมรับว่าการเก็บหลักฐานเนี่ยทำได้เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าไอ้จุดเนี้ยมันระเบิดราบเป็นหน้ากลองเลย ก็เลยยังไม่สามารถจะโฟกัสได้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ทำให้เกิดเหตุระเบิดนะคะ ยังคงไม่สรุปสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวรอผลจากห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้มีการคุยเรื่องนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็เรียกหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วโรงงานผลิตพลุเนี่ยถ้าหากว่ามีแรงงานหรือว่ามีคนงานตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป
ค่ะ
จะต้องขออนุญาตแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ว่าที่เนี่ยไม่ถึงไง
ไม่ถึง
มันไม่ตามเกณฑ์
ใช่
คนยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโรงงานขนาดเล็กแบบนี้คุณผู้ชมครับที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กำกับหรือว่าภายใต้การดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อวานนี้ก็เลยต้องมาคุยกันว่าจะเล็กจะใหญ่มันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาคุณสมศักดิ์ก็เลยให้ทั้ง ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมให้ทั้งกรมการปกครองอันนี้คือท้องที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับก็จะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของข้อกฎหมายอย่างที่บอกแล้วว่าพอโรงงานพลุที่คนน้อยกว่าห้าสิบคนเนี่ยต้องมาดูแล้วว่าหลังจากนี้จะควบคุมอย่างไรได้บ้างและข้อสรุปของเมื่อวานนี้ก็จะเอาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้า
ค่ะ
นะที่เป็นคอรอมอสัญจรใช่ไหมเออนายกรัฐมนตรีก็จะได้รับทราบเรื่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันว่าในที่สุดจะมีอะไรมาล้อมคอก
อืม ค่ะ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ